เชียร์เรอร์อวยยศอาร์เตต้าว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีก อลัน เชียร์เรอร์ ตำนานยอดกองหน้าของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นกูรูในแวดวงฟุตบอล กล่าวชื่นชมถึงผลงานของทีมอาร์เซน่อลที่บุกไปถล่มเบรนท์ฟอร์ด สามต่อศูนย์ ในเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ทั้งนี้ เชียร์เรอร์ยกย่องอาร์เตต้ากุนซือใหญ่ของอาร์เซน่อลสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่เปิดฤดูกาลกับการรั้งอันดับหัวตารางของทุกสัปดาห์ หลังแข่งขันมา เจ็ด นัดชนะ หก แพ้ หนึ่ง และยกย่องเดอะกันเนอร์ว่า ฤดูกาลนี้พวกเขาคือผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก ในเวลาเพียงหนึ่งปี อาร์เตต้าไม่ได้เพียงแค่สร้างทีมที่แตกต่าง เขาได้เปลี่ยนแปลงทั้งสโมสร และเขาสมควรได้รับการยกย่องจากผลงานที่ยอดเยี่ยม แม้ว่าเขาจะได้รับคำวิพากษ์วิจารณ์มากมายเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ผมคิดว่าเป้าหมายหลักของอาร์เซน่อลต่อจากนี้ คือการกลับไปติดท็อปโฟร์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และในอีกสองเกมลีกต่อจากนี้ ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ต้องรับมือกับสเปอร์สและลิเวอร์พูล จะบอกเราได้ว่า พวกเขาจะสามารถรักษาความแข็งแกร่งนี้ไว้ได้หรือไม่ เชียร์เรอร์กล่าวทิ้งท้าย